โย่ฮัลโหลสวัสดีกับผมโอลินจากกูดูอนิเมะวันนี้เรากลับมากับรายการบันทึกอนิเมะมาราธอนซีซั่นสามตอนที่หนึ่ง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 ก็เผื่อบางคนสงสัยว่าบันทึกอนิเมะมันคืออะไรครับพี่โอลินก็ผมอธิบายสั้นๆง่ายๆแล้วกันว่ามันเป็นรายการที่ผมไปดูอนิเมะเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อยู่ในโปรเจกต์ของ Megamarathon พอผมดูเสร็จปุ๊บผมก็จะมาบ่นมาระบายมาคุยกันให้ให้ฟังว่าผมชอบไม่ชอบตรงไหนยังไงบ้างตรงไหนที่ผมประทับใจเป็นพิเศษมีฉากไหนที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ท่านฟังกันแล้วสุดท้ายสรุปเป็นคะแนนกันว่าผมรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไงหลังจากที่ดูเรื่องนั้นจบนะครับก็ถ้าใครอยากฟังในเวอร์ชั่นที่เป็นคอนเซปต์กว้างๆหรือว่าไม่มีการ spoil ใดๆเนี่ยอนิเมะทุกเรื่องเนี่ยหลังจากที่ผมดูจบก็จะมีทั้งคลิปตัวนี้แล้วก็มีบทความรีวิวสั้นๆในเพจกูดูอนิเมะซึ่งในบทความนั้นจะเป็นพูดถึง เอ่อความรู้สึกของผมในเชิงคอนเซปต์กว้างๆไม่ได้เป็นการเจาะรายละเอียดใดๆนะครับก็สามารถไปอ่านตรงนั้นได้ลิงก์ต่างๆอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้เลยก็วันนี้เราจะมาเปิดการมาราธอนกับอนิเมะสุดตำนานอนิเมะที่คนอยากให้ผมดูเยอะแยะมากมายและตัวผมเองก็อยากดูเหมือนกันในที่สุดเราก็จะได้ดูอนิเมะเรื่องนี้กันเสียทีนะอนิเมะที่เป็นเต็มไปด้วยมีมในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เต็มไปด้วย fanbase ที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนั่นก็คือเรื่อง JoJo's Bizarre Adventure หรือว่าชื่อไทยนั่นคือโจโจ้ร่าข้ามศตวรรษ ก็ก่อนจะเริ่มนั้นผมต้องท้าความนิดนึงก่อนว่าไอตัวอนิเมะที่เราจะพูดเนี่ยคือโจโจ้เวอร์ชั่นปี สองพันสิบสอง แล้วก็ภาคแรกเท่านั้น ยี่สิบหก ตอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยไม่เคยอ่านตัวหนังสือการ์ตูนหรือว่าตัวมังงะของเรื่องโจโจ้มาก่อนดังนั้นสิ่งที่ผมพูดก็จะมาจากประสบการณ์การดูอนิเมะล้วนๆ ยี่สิบหก ตอนนะครับก็เริ่มกันเลยละกันมาก็ขอเริ่มจากเรื่องย่อสั้นๆก่อนละกันเรื่องโจโจ้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลโจสตาร์ที่เริ่มต้นภาคแรกเนี้ยจะเริ่มเรื่องราวของตัวโจนาธานโจสตาร์ก่อนที่ตระกูลบ้านนี้เนี่ยไปรับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมาที่มีชื่อว่าดีโอแต่ว่าดีโอเนี่ยมีความชั่วร้ายมีความนิสัยไม่ดีของเขาอยู่ก็เลยอยากจะทำลายตระกูลโจสตาร์แล้วก็อยากจะยึดครองอะไรอย่างนี้ไปซึ่งไปไปมาๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของ อภินิหารมากยิ่งขึ้นมีเรื่องราวของหน้ากากปีศาจเพื่อปลดล็อกความสามารถนู่นนี่นั่นแล้วดีโอก็ไปใช้พลังของปีศาจนี้กลายเป็นแบบสุดยอดวายร้ายโอ้โหเฮอะไรอย่างนี้แล้วสุดท้ายมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของ ว่าแบบตระกูลโจสตาร์เนี่ยจะต้องมีเหมือนชะตาที่ขีดจะต้องมี destiny กับการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่จะมาทำลายมนุษยชาติอะไรอย่างนี้รุ่นต่อรุ่นไปแต่ละรุ่นก็จะมีเรื่องราวของตนเองไปซึ่งในภาคนี้จะพูดถึงรุ่นของตัวโจนาธานโจสตาร์กับรุ่นของโจเซฟโจสตาร์นะครับประมาณนี้แล้วกันของเรื่องย่อนะก็เริ่มต้นของเรื่องโจโจ้เนี่ยผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ แต่ว่าเอาเป็นว่า เอ้ย กูชอบว่ะ ชอบมากเลยนะ เรื่องโจโจ้ เฮียนี่เนี่ย เออ มันเป็นอนิเมะที่มีเอกลักษณ์มาก เป็นอนิเมะที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนมากนะ เป็นอนิเมะที่ เขาเรียกว่ามันเล่นกับความบ้าบอ มันเล่นกับความจริงจังแบบสุดซอยมาก จะบอกว่าเต็มร้อยก็น่าเกลียด เพราะมันเกินร้อยไปเยอะมาก เป็นพันเป็นหมื่นแสนเลยนะ แล้วมันทำให้เรื่องที่แบบ เออจริงจังทุกคนซีเรียสไปหมด แต่ว่ามันก็พอมันจริงจังมากเกินเนี่ย มันก็ดูมีความฮา มีความ เอ่อขำขันเป็นสีสันสนุกสนุกของเรื่องได้ดีมากๆเลยนะ เป็นสิ่งที่ผมประทับใจกับเรื่องโจโจ้มากคือความ เอ่อ สีสันของเรื่องนะ คือแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทางโพสท่าต่างๆที่เป็นมีมคนเห็นได้มากมายในเน็ตนะ แล้วก็หรือว่าตัวบทพูดที่แบบบทพูดของเรื่องนี้มันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ มันจะ หนึ่งเสียงพูดมันจะมีความตะโกนโวยวายตลอดตลอดเวลาแบบเหมือนผู้ชายกล้ามโตพากย์เสียงมวยปล้ำผมทวิตไปในเอ่อ Twitter นะว่าดูเรื่องนี้แม่งเหมือนดูคนพากย์มวยปล้ำคุยกันอธิบายบรรยาย คือเรื่องนี้มันจะมีการอธิพูดกันเยอะ อธิบายบรรยายเยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกนี้มันทำอะไรกัน แต่วิธีการบรรยายของมันเนี่ยมันจะเหมือนบรรยายมวยปล้ำเอ่อ สแมกดาวอะไรเงี้ยคือแบบเอามันไว้ก่อนใส่ให้สุดเวอร์ไว้ก่อนแบบโอ้โหมันมีช็อตหนึ่งที่ผมขอเล่าให้ฟังแล้วกันว่าที่ผมชอบมากเป็นช็อตที่เอ่อ ของภาคแรกนะ ที่มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ เกิดมาเอาฮาเดียวคือตัว <laughs> สปีดวากอนนะ เป็นแบบเป็นนักบรรยายเรื่องนะ เป็นเหมือนคนที่คอยติดตามตัวโจนาธาน แล้วก็พอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตัวสปีดวากอนเนี่ยก็จะเป็นตัวอธิบายว่ามันคืออะไร ซึ่งมันจะมีช็อตแบบประมาณว่าตัวป้าป่าของโจนาธานตาย แล้วทุกคนในฉากนั้นก็บอกโอ้เป็นฉากที่น่าเศร้ามากเลยนะ เออสลดใจจุง แต่ว่าตัวสปีดวากอนก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้น นี่มันคือการสืบทอดส่งทอดเจตนารมณ์ของ ตระกูลโจสตาร์ไปสู่รุ่นต่อรุ่น โอ้โห มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากอะไรเงี้ย คือผมนั่งดู <laughs> มึงจะมึงจะบรรยายเพิ่มไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะมีโมเมนต์อะไรแบบนี้ที่แบบมันบ้าๆบอๆหลุดโลกเยอะแยะมากมายในเรื่องนี้ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในเรื่องนี้มากนะ เป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้มากนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม้ว่าเรื่องโจโจ้จะมีความบ้าบ้าบอบอมีความจริงจังที่ดูเกินไปนิดนึง แต่ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบดูเลอะเทอะเปอะเปื้อนดูปัญญาอ่อน เพราะว่าเวลาเราดูเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแทบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลประกอบรองรับทั้งหมด มันมีที่มาที่ไป มันมีความ make sense อยู่ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อการทำของตัวละคร ว่าทำไมดีโอมันถึงได้เลวขนาดนั้นมันทำไมแบบฉากเปิดตัวของดีโอนี่น่าจดจำมากเลยนะผมแบบประทับใจจนวันตายแน่ๆฉากเปิดตัวของดีโอเนี่ยเดินลงมาจากรถม้าไม่ให้เดินลงมาพูดผิดรถม้าขับมาถึงบ้านของโจโจ้แล้วก็ตัวเองเปิดประตูปุ๊บกระโดดลงมาฟู ตึงตึงตึงแล้วก็ action ที่หนึ่งคือเตะหน้าน้องหมาแหกอะไรเงี้ยเออคือมันดูถ้าเราคิดในเชิงคนทั่วไปเนี่ยมันก็ดูปัญญาอ่อนมันดูฮามากเลยเว้ยคนเหี้ยอะไรกระโดดลงอย่างนั้นแล้วก็ถีบหน้าหมาคนที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเอ่อเข้าไป ยอมเชื่ออะไรบางอย่างของเรื่องเนี่ยเราก็จะรู้สึกมัน make sense นะที่ดีโอทำตัวแบบนี้มันมีการเล่าถึงอดีตปมของตัวละครว่าเออมันเติบโตในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่ไม่ดีนะคนในครอบครัวมันก็มีแต่คนไม่ดีนะอะไรเงี้ยเราก็จะดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็เหตุมันก็ make sense นะที่คนแบบนี้มันจะทำตัวแบบนี้ซึ่ง มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยที่เรื่องนี้จะทำได้แต่ว่าด้วยความจริงจังสุดซอยของมันเนี่ยมันก็มีความ make sense รองรับอยู่ตลอดเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ น่าประทับใจเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ไปต่อที่พูดถึงฉากแอคชั่นกันบ้างดีกว่านะก็ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของเรื่องโจโจ้เช่นเดียวกันนะมีหลายปัจจัยที่เราต้องชื่นชมที่ทำให้แบบฉากแอคชั่นพวกนี้ทำได้ดูดีเนี่ยอย่างแรกต้องพูดถึงในแง่ของตัวละครก่อนเพราะตัวละครในเรื่องโจโจ้นั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า เอ่อมีสมองแล้วกันนะพูดงี้ดีกว่ามีสมองมีความคิดมีมิติของมันอยู่บางตัวอาจจะไม่ซับซ้อนบางตัวอาจจะซับซ้อนแต่ว่า ทุกตัวเนี่ยในฉากต่อสู้เราจะเห็นกระบวนการความคิดหมดว่าทำไมมันถึงทำแบบนั้นทำไมมันถึงทำแบบนี้มันขยับท่านั้นเพราะอะไรมันใช้ท่านี้เพราะอะไรมันมีความต้องการอะไรเบื้องหลังซ่อนอยู่อะไรพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้ฉากต่อสู้พวกนี้เอ่อสนุกยิ่งขึ้นแล้วก็มันไม่ได้เป็นการตบเตะมั่วๆหรือว่าเป็นการแบบชนะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตบตบเกียนอีกฝ่ายหนึ่งจบอะไรเงี้ยเออมันมี มันมีเขาเรียกว่าเอ่อมิติของการต่อสู้ยิ่งกว่าเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องของตัวละครดีทำให้ฉากต่อสู้ดีแล้วเนี่ยก็คือ เรื่องของ เอ่ออย่างที่บอกไปคือพอตัวละครมันโอเคแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ฉากต่อสู้นี้ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันจะมีความเป็นแท็กติกมีความเป็นชั้นเชิงมีการแผนการค่อนข้างตลอดนะเราจะสังเกตได้ว่าคู่ต่อสู้ตัวหลักๆของตัวโจโจ้เนี่ยของไม่ว่าทั้งโจนาธานหรือโจเซฟเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่มีพลังในสเกลที่เหนือชั้นกว่ามากมีแบบความสามารถที่แบบมึงโดนตีทีเดียวแล้วตายได้เลยนะมีบาง skill ที่แบบโอ้โหมึงโดนแล้วตายแน่ๆแต่ว่าโจนาธานกับตัวโจเซฟเนี่ยก็ต้องมีแท็กติกมีเล่ห์เหลี่ยมมีความสามารถในการหลบเลี่ยง skill พวกนั้นหรือว่ามีแผนการในการจัดการกับคู่ต่อสู้ที่ดูกันวัดสเกลพลังเฉยๆเนี่ยมันดูสู้กันไม่ได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมี คือ มันมีแผนการมันมีการ เอ่ออีกสิ่งมันมีการพลิกล็อกมันมีการแบบเคาน์เตอร์แผนคนนู้นคนนี้คือมันก็ไม่ใช่แค่ว่าฝั่งดีจะแบบมีแผนอยู่คนเดียวฝั่งร้ายก็มีแผนเช่นเดียวกัน คือการต่อสู้ในเรื่องโจโจ้เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามี dynamic เนี่ยมันมีขึ้นมีลงมันมีเดี๋ยวได้เปรียบเดี๋ยวเสียเปรียบเดี๋ยวมันจะมีความลับมันจะมีการพลิกแพลงตรงนู้นตรงนี้อยู่มันมีลูกเล่นเยอะมากจนทำให้ ฉากแอคชั่นเนี่ยแม้ว่าแม่งจะมีเกือบทุกตอนน่าจะมีทุกตอนแล้วมั้งผมไม่ถ้าจำไม่ผิดนะแต่มันก็มีสีสันมีเอ่อความสนุกในแต่ละอันของมันอยู่นะ จะมีแค่บางอันจริงๆที่อาจจะดู เอ่อไม่ไม่น่าสนใจมากนักนะก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่ไปสู้กับคู่แข่งด้วยถ้าเป็นถ้าเป็นโจนาธานกับดีโอสู้ทีไรหรือว่าตัวโจเซฟสู้กับแบบตัวบอสใหญ่ทีไรเนี่ย มันก็จะมีสีสันของมันอยู่ตลอดนะแต่ว่า ถ้าบางทีแบบเป็นตัว เอ่อสู้กับตัวประกอบสู้กับตัวร้ายโง่ๆบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ตื่นเต้นมากนักไม่สนุกมากนักแต่ว่าเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะบอกว่ามันละเอียดนะเอาคืออย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าคือฉากแอคชั่นในเรื่องโจโจ้เนี่ยหนึ่งคือ มันละเอียดแล้วก็ มันดูรู้เรื่องเราดูแล้วเราคล้อยตามไปกับเออเหตุการณ์ต่างๆได้ตลอดเราดูแล้วเข้าใจตลอดมันทำอะไรเพราะอะไรแล้วก็แต่ละแอคชั่นแต่ละน้ำหนักแต่ละหมัดแต่ละกระบวนท่าเนี่ยมันมีน้ำหนักมันมีความหมายเกือบตลอดนะมัน ดูแล้วมันน่าติดตามกว่ามากไม่ได้ ไม่ใช่แบบเป็นฉากแอคชั่นที่แบบฟันมั่วๆที่เราแอบปิดตาห้าวินาทีแล้วเปิดตามันก็ไม่มีแต่ความแตกต่างอะไรฉากแอคชั่นในโจโจ้เนี่ยเราต้องดูตลอดเพราะว่าทุกทุกอย่างในที่มันเกิดขึ้นในตอนต่อสู้เนี่ยมัน แทบจะมีความหมายแทบทั้งสิ้นนะประเด็นต่อไปเนี่ยเรามาพูดในแง่เนื้อเรื่องบ้างแล้วกันก็พูดตรงๆนะเรื่องโจโจ้เนี่ยเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ ซับซ้อนหรือว่าไม่ได้มีการแหวกแนวในการเทคนิควิธีการเล่าเนื้อเรื่องมากส่วนใหญ่จะเป็นการเล่าแบบเส้นตรงมีเหตุการณ์ตรงนู้นไปเจอคนนั้นแล้วก็ไปทำอะไรกันแบบนี้จะไม่ได้มีการหักมุมหรือว่ามีการพลิกแพลงในการวิธีการเล่าเรื่องมากนักนะเออส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสูตรสำเร็จแบบเหมือนของ Battle Shonen ทั่วไปนะก็มีต่อสู้มีฝึกฝน skill มีไปสู้กันอะไรเงี้ยปกติไป เอ่อแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับผมว่าเรื่องในเรื่องของโจโจ้ก็ดีเลยเอ่อแต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง part แรก part แบบเอ่อ Phantom Blood กับ part ที่สอง part ของตัวโจเซฟเนี่ยผมจะชอบเนื้อเรื่องของตัวละครโจนาธานมากกว่า เอ่อ อย่างแรกเนี่ยที่ความแตกต่างของสองอันนี้ที่ชัดเจนสุดเลยคือตัวร้ายนะตัวร้ายของ part แรกดีโอเนี่ยมีความมีมิติที่น่าสนใจมีการเติบโตที่น่าสนใจแล้วก็มีความบ้าบอคอแตกของมันที่ดูสนุกกว่าตัวร้ายของ part สองมากที่มันจะเป็นแบบ ตัวร้าย part สองเนี่ยมันจะชื่อว่าคามถ้าผมจำไม่ผิดเป็นแบบกลุ่มคน Pillar Man สักอย่างนี่แหละซึ่งตัวละครไอ ตัวร้ายภาคสองเนี่ยมันจะเป็นแบบเชิงแบบฉันคือตัวร้ายฉันจะครองโลก ฉันเป็นแบบนักรบผู้ทรงเกียรติอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ ไม่ได้น่าสนใจเทียบเท่ากับตัวดีโอแล้วกันเนาะเออนะน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ เนื้อเรื่อง part แรกน่าสนใจกว่าแม้ว่าตัวละครหลักอย่างโจนาธานหรือว่าตัวโจเซฟเนี่ยผมว่าตัวโจเซฟสนุกตัวโจเซฟดูสนุกกว่ามากแต่ว่าการที่โจเซฟคนเดียวเนี่ยมันไม่มีตัวไปเล่นกับมันด้วยมันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องอาจจะน่าสนใจน้อยกว่าของตัวโจนาธานที่โจนาธานเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ตัวละครซับซ้อนอะไรมากเป็นแบบผู้ชายแสนดีพระเอกหล่อเท่ขี่ม้าขาวเอ่อใจใจสู้ใจมาดแมนอะไรเงี้ยนะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนักแต่ว่าด้วยการที่มันมีคู่ต่อสู้ตัว ดีโอเข้ามาช่วยเสริมกันกันต่อเอ่อผลักส่งกันเนี่ยมันเลยทำให้เนื้อเรื่องของ part แรกสนุกมากนะชอบผมชอบมากเลยนะถ้าแบบ ถ้าให้แบบจะให้คะแนนของ part แรกแบบโอ้โหให้แบบเต็มเลยนะเออชอบจริงๆส่วน part สองเนี่ยจะยัง คือตัวโจเซฟอะสนุกนะผมชอบผมชอบตัวโจเซฟมากคือโจเซฟมันจะมีเรื่องราวของ คือเทคนิควิธีการต่อสู้ของโจเซฟมันจะมีความฮาของมันมากนะมีเรื่องเขาเรียกว่ามีความเล่ห์เหลี่ยมแล้วกันมีการใช้การหลอกลวงทำให้บทพูดของตัวโจเซฟจะดูสนุกกว่านะมันพยายามจะหลอกคนนู้นพยายามจะหลอกคนนี้มีเทคนิคนู้นเทคนิคนี้แล้วก็มีแบบวลีเด็ดๆของมันคือแบบฉันต่อเดี๋ยวต่อไปนายจะพูดว่า โอ้ นายจะแพ้แล้วใช่ไหมล่ะไอเด็กโง่อะไรเงี้ยแล้วตัวคู่ต่อสู้ก็จะพูดตามที่มันบอกว่านายจะแพ้แล้วใช่ไหมไอเด็กโง่แล้วจะมีฉาก <gasps> อะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยคือตัวโจเซฟมันจะมีลูกเล่นความสนุกของมันที่เอ่อที่ดีนะแต่ว่าถ้าพูดถึงในเชิงเนื้อเรื่องของสอง part เนี่ยผมว่า part แรกน่าสนใจกว่าเพราะว่าตัวร้ายของมันดีกว่าเนาะแล้วก็การเติบโตของตัวละครพวกนี้จะดีกว่าของ part สองเนี่ยส่วนใหญ่จะ part สองมันเนื้อเรื่องมันจะ simple มากแล้วก็ มันจะไม่ค่อยแสดงถึงการเติบโตตัวละครมากส่วนใหญ่มันคือแบบมีภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่มาแล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยก็ต้องไปจัดการจบอะไรเงี้ยคือพูดอย่างนี้ก่อนไม่ได้แย่นะแค่ part แหละแค่ part หนึ่ง part หนึ่งเนี่ยดีกว่าเท่านั้นเองนะ part สองก็จะมีคือสิ่งหนึ่งที่ part หนึ่ง part สองแตกต่างกันเนี่ย part หนึ่งตัวละคร simple เนื้อเรื่อง simple แต่ว่าแน่นแล้วก็น่าสนใจมีการเติบโตที่น่าสนใจแต่ part สองเนี่ย ตัวละครเนื้อเรื่องจะเพิ่มความซับซ้อนนิดหนึ่งเนื้อตัวละครจะมีมิติมากขึ้นแบบไม่ไม่ไม่นับตัวโจเซฟแบบตัวละครอื่นๆอย่างซีซ่าหรือว่าตัวแบบเอออาจารย์ลิสาลิสาอะไรเงี้ยทุกตัวตัวละครใน part ที่สองเนี่ยมันจะเริ่มมีมิติที่น่าซับซ้อนกว่าแล้วนะมีปมที่ เอ่อซับซ้อนกว่าหน่อยของ part แรกที่จะแบบสบายๆตัวไม่ได้อะไรมากนะ นะแต่ว่าเอ่อก็อย่างที่บอกไปผมชอบของ part ที่หนึ่งมากกว่านะคราวนี้พูดถึงองค์ประกอบอื่นๆบ้างกันเอ่อเริ่มต้นจากเรื่องของงานภาพเอ่อสิ่งหนึ่งที่พอจะให้บ่นเกี่ยวกับเรื่องโจโจ้ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องของแอนิเมชันละกันที่ งาน production เนี่ยมันจะไม่ได้เวอร์วังอลังการแบบ Ufotable แบบเกียวโตแอนิเมชันหรือว่าการต่อสู้เวอร์แบบเอ่อของฮิโรอาคาในสตูดิโอโบนอะไรอย่างนี้ เออแต่ว่า มันจะเป็นภาพนิ่งค่อนข้างเยอะแล้วก็ เออไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ละเอียดขนาดนั้นไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีฉากที่เป็นแบบเขาเรียกว่าซากุกะค่อนข้างเยอะนะเออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหายิ่งใหญ่เลยเลยเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ตอบแทนได้ก็คือ เรื่องของตัวภาพนั้นมันมีหนึ่งมีความละเอียดละออมีเอกลักษณ์ของมันตามภาพสไตล์ของมันอยู่แล้วแล้วก็โดยกระบวนท่าต่างๆที่มันมีความ wacky มีความบ้าๆบอๆของมันเนี่ยมันก็จะมีรูปภาพท่าต่างๆที่มันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่า pose อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าท่าต่อสู้ต่างๆที่มันจะกิ๊บเก๋ของมันทำให้แม้ว่ามันจะไม่ได้ขยับมากมายเนี่ยแต่ภาพพวกนี้มันก็มันก็มีความน่าดูของมันอยู่เสมอนะ ประมาณนั้นส่วนเรื่องของดนตรีเพลงเนี่ยก็ โอ พี สองอัน catchy ได้ใจเลยแล้วก็ตัวเพลงจบก็อย่างที่รู้กันเป็นมีทั่วบ้านทั่วเมืองนะตื่นตื่นตื่น to be continue เนี่ยนะเออแล้วก็อีก เอ่อจะให้พูดถึง โอ พี นิดนึงเนี่ยเราก็จะเห็น โทนของเพลงกับโทนของเรื่องจะมีความสอดคล้องกันนิดนึงคือภาคแรกเนี่ยเนื้อเรื่องจะมีความเป็นแบบจริงจังเนื้อเรื่องมีความ เอ่อเข้มข้นมีความหนักมีความ dark กว่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ใน part ที่สองเนี่ยเพลงก็จะมีความสนุกมากขึ้นเพลงจะมีความลันลามีความ เอ่อปาร์ตี้ยิ่งกว่าเดิมก็ตามเขาเรียกเพลงหมุนไปตามตัวละครหลักแล้วกันกับตัวโจนาธานกับตัวโจเซฟส่วนงานพากย์เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ตามคอนเซปต์ของเรื่องคือมันบ้าบอคอแตกมากนะอย่างที่บอกไปมันมีแบบมันมี moment เป็นการบรรยายมวยปล้ำค่อนข้างเยอะแล้ว ไม่เรียกว่าปัญหาแต่ว่าสีสันของการพากย์เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะ ทุกคนหลายๆคนดีกว่านะหลายๆคนแบบจัดเต็มเวอร์มากใส่ลูกเล่นกระดกลิ้นหรือว่าว้าวเจ้าดูดูดู เหลียเลยเหลียเลยอะไรเงี้ยคือการพากย์ของเรื่องโจโจ้เนี่ยก็สอดคล้องกับโทนหรือว่าวิธีการนำเสนอที่แบบบ้าๆบอๆของมันอยู่นะก็ก็ต้องชื่นชมกันไปนะครับก็สุดท้ายที่ผมอยากจะพูดเรื่องโจโจ้เนี่ยก็คือแม้ว่าโทนเรื่องหลักมันจะเป็นต่อสู้มันๆหรือว่าเป็นแบบมีความเป็น comedy มีความเป็นสนุกเฮฮาบ้าๆบอๆคอแตกเนี่ย แต่ว่าพอมันถึงจังหวะสำคัญจังหวะอารมณ์จังหวะที่เราต้อง ไม่ไม่ไม่ฮาและจังหวะไม่ฮาเนี่ยมันก็สามารถพาเราไปที่จุดนั้นได้แบบไม่มีปัญหาใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นฉากสุดท้ายของตัวละครโจนาธานหรือว่าฉากการตายของซีซ่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าของพวกเนี้ย สิ่งพวกเนี้ยมันก็ เอ่อทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องพวกนี้ได้เต็มที่เลยนะทำให้เป็นคือมันทำให้ แม้ว่ามันจะเป็นอนิเมะที่เต็มไปด้วยมีมต่างๆมากมายเนี่ยแต่ว่าพอมันถึงเนื้อเรื่องจริงจังโซนซีนที่แบบเอ่อให้เราแคร์ที่สุดเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้แบบไม่มีปัญหาใดๆเลยก็อยากจะชื่นชมตรงจุดนี้ด้วยนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องโจโจ้นะก็สรุปเลยแล้วกันผมว่าอนิเมะเรื่องโจโจ้เนี่ยเป็นอนิเมะที่มีเอกลักษณ์เป็นอนิเมะที่มีสีสันเป็นอนิเมะที่ มีหัวใจนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมให้ value กับมันมากเออเราจะเห็นว่าหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างมันมีความเฟชชี่เวลาดูเรื่องนี้เราจะไม่รู้สึกว่าเหมือนเราดูอนิเมะทั่วๆไปมันก็ให้เรารู้สึกว่าเหมือนเออนี่มันคือโจโจ้ว่ะกูไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนกูนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมประทับใจกับเรื่องนี้มากแล้วก็ในแทบทุกแง่ทุกองค์ประกอบของเรื่องเนี่ยก็มีความน่าดูอยู่ตลอดสีสันต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยก็สามารถทำให้ผมยิ้มมีความสุขแล้วก็ทำให้เราอินไปกับเรื่องราวได้ตลอดเวลานะ แล้วก็มี moment จังหวะที่น่าประทับใจเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในแง่ของมีมในแง่ของความตลกโปกฮาหรือในแง่ของความ epic อลังการในแง่ของโทนอารมณ์ของเรื่องเนี่ยก็มีหลายฉากหลายจังหวะที่ผมชื่นชอบมากนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมขอ มอบอนิเมะเรื่องแรกมาราธอน เรื่อง JoJo Bizarre Adventure หรือว่าโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษให้เกรด A แบบไม่ลังเลเลยสุดยอดจริงๆนะมีห้าดาวให้ห้าดาวแต่ถ้าจะพูดโดยรวมจริงๆนะผมว่า part ที่หนึ่งเนี่ยสุดยอดกว่าถ้าแบบถ้าจะแบบแบ่ง part นะผมจะให้ part เอ่อ Phantom Blood เนี่ย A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  เลยนะ <laughs> แล้วก็ใน part ที่สองเนี่ย part ของตัวโจเซฟเนี่ยอาจจะให้ B บวกอยู่นะเพราะผมรู้สึกว่าตัวร้ายของใน part สองเนี่ยยังยังมีความน่าสนใจน้อยกว่าแล้วก็จำนวนตอนที่มากกว่ามันเลยก็เลยทำให้รู้สึกว่าในเรื่องของ part สองบางช็อตบางจังหวะเนี่ยมีความยืดอยู่บ้างหรือว่ามีความฟุ่มเฟือยอยู่บ้างแต่ใน part แรกที่แบบแค่เก้าตอนแน่นๆทุกตอนทุกตอนแบบมันเข้มข้นไปหมดนะอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอพอโดยรวมทั้งสองอันแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าต้องให้ A อยู่ดีนะสุดยอดอยู่ดีทุกทุกตอนมีเสน่ห์ทุกตัวละครมีเสน่ห์ทุกตัวละครมีมิติน่าสนใจ นะก็ประมาณนี้ละกันก็ ก่อนจะจากกันไปขอขอบคุณคุณ The Jester เอส ที และทุกๆท่านที่สนับสนุน ร่วมเดินทางอนิเมะมาราธอนครั้งนี้นะครับ ถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าช่วยผมให้มีข้าวกินระหว่างดูหนังพวกนี้เนี่ย ก็เรียนเชิญมาที่คอมเมนต์ข้างล่าง ไม่ใช่สิ เรียนเชิญมาที่คำอธิบายใต้คลิปข้างล่าง มีช่องทางการ donate หรือว่าการเป็นสมาชิกสมาชิก Patreon ก็มาร่วมกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมโอรินจากกูดูอนิเมะคงจะต้องขอลาไปก่อน แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย